ร้อยแล้วใช่ไหม
เรียบร้อยแล้วมึงทำเลย
ถึงคิวกูมั่งแล้วตอนเนี้ย
เอาเฮ้ยไก่ไก่ไก่แซ่บ
พ่อเจ้าค่ะ คือว่า จำลุงได้ไหมเจ้าค่ะ ที่มาเมื่อขาวที่แล้วอ่ะ มาบนเลยเอาว่าให้ถูก โอ้ยอ่ะ พ่อคือว่าที่บนไว้อะว่าถ้าถูกหวยอ่ะ เนี่ย จะแก้บนนะซื้อประทัดมาแก้บนเนี่ย
โอ้โห
โอ้ถูกหวยเต็มเต็มเลยเจ้าค่ะ ศักดิ์สิทธิ์จริงๆเลยนะเนี่ยที่เนี่ย เนี่ยก็เลยซื้อประทัดมาแก้บนนะเจ้าค่ะ
ดี ไหนเสียง
แล้วนะเจ้าค่ะจะแก้บนแล้วนะเจ้าค่ะ
เอาจริงเหรอวะ
ไหน เอาจริงๆสิเออที่ศักดิ์สิทธิ์เขาชอบประทัด
เอาเหรอ
เออที่นี่เขาชอบประทัดชอบอะไรที่เสียงดัง
โอ้ แล้วแค่นั้นพอเหรอวะ
ๆเออเดี๋ยวงวดหน้ากูเอาใหม่เอามาเป็น
เออเอาเอาใหม่เอาแบบเป็นพวงเลย
เออกล่องใหญ่เลยแล้วกัน ตรงไหน
มีด้วยเหรอ
โอ้